โอ้ สุดยอดเลย
อยากบอกทาละผู้มักกินกล้วย
โอ้โหโอ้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 
ค่อยจะช่วยและบอกวิธีกิน
เอาละครับณชาเต้นอะไรก็ไม่ทราบนะครับเนี่ย เป็นแสงกระแวบกระแวบกระแวบที่พื้นนะครับ เป็นรูปคนด้วยโอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห สนุกไหมสนุกไหม โอ้โห สุดยอดไปเลยอะไรก็ไม่รู้
พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่
โอ้โหชาเล่นนะชาเล่น โอ้โหชาเล่นเก่งนะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่
โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้เต้นใหญ่เลยนะ
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดังถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมามาจากโรงงานนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย
โอ้โอ้เอาเล่นไปเล่นไป เห็นเป็นไฟที่เท้านะชาด้วยนะ ดูดูเป็นไฟที่เท้าเท่ไหม ว้าวว้าวสวยไหมสวยไหม เออ เออเออเออ
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่
โอ้ สุดยอดเลย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่
โอ้สนุกกันได้นะเด็กๆครับ โอ้โหโอ้โห
ชุดโกโกวา
โอ้โหสุดยอดเลย
โกโกวา โกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวา
โอ้
โกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา
เอาละชาละชาสนุกไหมลูกเออเออเออ
ชุดโกโกวา โกโกวา โกโกวาชุดโกโกวา
เอ้ยผ่านด่านด้วยอ่ะไม่น่าเชื่อเลย เย้ผ่านแล้วหนึ่งด่าน
บ้านค่อยมีมากแตงโมมากส้มโอมากยมมากมีนอกจากนี้ก็มากกอกมากขามเป็นชุดงามมากเฟืองมากเท้าบางเจ้าเจ้าก็ละมุดลำไยหน่วยใส่ใส่ก็มากทางมากม่วงอยู่เรียบควงกับแมนต้นมากเขือยับไปเนี่ยก็ต้นมากขี้หู
นี่น้องอะไร เออนี่ก็จะ น่ารักอ่ะ เออเออเออ
ยับสุดไปก็มากเดือแคมคลอง
เออ
มีมากทองมากขับมากกล้วยกล้วยใส่ก็เข้าโพดสาลี
โอ้ไม่ธรรมดานะชาไม่ธรรมดาเว้ย
และอีลี่ก็เต็มส่วนเต็มให้
เออน้าชาเก่งเว้ย
หน่วยใหญ่ใหญ่ก็แมนมากแตงหลายแต่ว่าคนกินหลายนั้นแมนมากกล้วยมีทั้งหน่วยน้อยกับหน่วยใหญ่หลายแนว
เก่งเก่งเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย สุดยอดเลยโอ้มีหมุนตัว
หน่วยเฮาคอว่ามากกล้วยดิบ จะลีแต่มันก็แซ่บหลายส่วนกล้วยไข่น้อยอยู่แต่หน้า
สุดยอดเลยนะชา
สาวแกมักเพราะว่ามันหอมหวานหน่วยใหญ่พอมักกล้วยน้ำว่าสาวสิบห้านั้นมักกินกับข้าวแต่ว่ามากกล้วยเงาที่ทั้งยาวทั้งใหญ่
เออ นะชาแบดตลอดเลยลูกพี่ก็ perfect ตลอดเลย
วิตามินมันก็เลยมีหลายเพราะมันใหญ่มันยาวเพราะมันยาวมันใหญ่แม่นต้นก็คือสรรพคุณมากกล้วย
โอ้โหสนุกสนุกนี่นี่ดูเท้าดูเท้า นี่นักเต้นเท้าไฟนะครับดูดูดู
ด้วยลูกก็กินได้คือกันเพราะกล้วยนั้นละเป็นยอดอาหารก็จึงอยากบอก ชาละผู้มักกินกล้วย
โอ้โหโอ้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 
ค่อยจะช่วยและบอกวิธีกินเพื่อกินกล้วยเขาบ่ควรกินไว้กินยามได้ก็ต้องยำให้แลกเคี้ยวให้เปียกมากกล้วยย่อยไปกินลงไปมันจึงบ่เจ็บท้องเพราะจึงต้องกะลักอนามัย
เออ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 
เขาตั้งใจและเฮ็ดตามผู้สั่ง บ่เฝ้าคอยยำแลกจึงคืนถ้าเฮาเพื่อละคืนไว้เฝ้าโพดมันให้ทนละแค้นกล้วยก็มีสั่งบ่ดีละมากกล้วยย่อยยากสั่งลำบากกะเพาะอาหารเจ็บไข้มานะเจ็บท้องเจ็บไส้ท้องกะสิไข่หน้าก็สิไข่ก้นกะสิไข่ขากะสิไข่อันใดก็สิไข่ละใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันนี้ก็คือวิธีกินกล้วยมันจะช่วยให้พวกเราแข็งแรง
ผ่านแล้วเล่นต่อเล่นต่อ โอ้ผ่านด่านแล้ว นะครับณชาจะจับตุ๊กตาแล้วหยอดตรงไหนหยอดตรงไหน รู้เลยหยอดตรงไหนฮะ อ่า อ่า เอ้าเวรกรรมณชายังไม่กระจับเลย <laughs> จับอะไรของหนูเนี่ย ให้แม่สอนนี่ครับณชาจับตุ๊กตา มันคือตัวอะไรอ่ะ แมวน้ำเหรอ วู้ณชาจับขึ้นมาแล้ว แงว <laughs> ล่วงล่วงไม่ได้ไม่ได้ เอาใหม่แม่จับสีฟ้านี่สีสีฟ้า โอ้โห มีมอไซค์ให้ขับด้วยนะครับ เออขับมอไซค์ไปลูก
เอาละค่ะณชากับพ่อ กำลังจะขับมอเตอร์ไซค์นะคะ เอ๊ะ
เอายัง สองนิ้วสองนิ้วทำสองนิ้วให้แม่ดู ก่อนก่อนจะไปแล้วต้องฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ แน่
โควิดนะคะเดี๋ยวโควิดมา
เอาละเอายังพร้อมยัง โอ้ยมันออกมาจากโอ้ยมันลงมาจากท้องฟ้า
โอ้ยณชาขับมอเตอร์ไซค์โอ้ยดูนะคะ โอ้โห
โอ้โหทำไมพ่อถึงได้เลย ช้างพระชามีช้างด้วย
โอ้ยสนุกกันใหญ่พ่อลูก ดูดูดูหน้าณชานะคะดูหน้าณชาเด็กเว้นมอเตอร์ไซ โอ้เด็กเว้นมอเตอร์ไซค์ โอ้โห โอ้โหขับกับพ่อด้วยโอ้โห ดูดูดูมือค่ะ
สามแม่จะที่สามดู
โอ้ยที่สามนี่ค่ะโอ้ โอ้โห
จบยัง จบแล้ว
ไปจบแล้วเย้เย้ ได้ที่สามนะคะ
ที่เท่าไหร่เนี่ยที่สามใช่ไหมที่สาม
สามโอเค
โอเค
และ